สำหรับคุณตอนนี้ ครูจะพูดให้คุณเห็นภาพเลยนะ เครื่องมือที่ดีที่สุดของคุณตอนนี้คือเจ้าของแบรนด์ค่ะ เจ้าของแบรนด์มีตัวตนเจ้าของแบรนด์ออกมาไลฟ์เจ้าของแบรนด์มีรูปเต็มไปหมดทั่วเฟซทั่วเพจทั่ว YouTube ทั่วช่องทางหลายๆช่องทางแค่พิมพ์คำว่าชานพเก้าก็เจอหน้าเจ้าของแบรนด์หลาแล้วค่ะนั่นหมายความว่าเจ้าของแบรนด์นะคะ คำว่าเจ้าของแบรนด์นะคะเป็นคนสร้างภาพขึ้นมาสร้างภาพลักษณ์สร้างภาพแห่งความเป็นจริงสร้างรีวิวสร้างทุกอย่างที่มันเป็นจริงออกมาให้คนเชื่อถือนั่นหมายความว่าระหว่างเจ้าของแบรนด์กับระหว่าง เราที่ขาย เขาต้องเชื่อเจ้าของแบรนด์อยู่แล้วเพราะเจ้าของแบรนด์นะคะออกมาการันตีขนาดนั้นนั่นหมายความว่าอะไรก็ตามแต่ที่มีภาพของเจ้าของแบรนด์อะไรก็ตามแต่ที่เจ้าของแบรนด์ออกมาทำวิดีโอออกมาไลฟ์หรือออกมาอะไรก็แล้วแต่ทำบุญอย่างเงี้ยออกมาสร้างสังคมออกมาสร้างผู้คน คุณ ต้องมีหน้าที่โปรโมท คุณมีรูปแชร์รูปคุณมีวิดีโอแชร์วิดีโอคุณมีอะไรอะที่สามารถใช้เจ้าของแบรนด์เป็นเจ้าของที่เขาเป็นเจ้าของสินค้าเป็นเครื่องมือขายของให้กับคุณได้ครูบอกเรานะคะว่า ครูไม่ขายเองคำว่าไม่ขายเองหนักกว่าขายเองอีกนะคะ เพราะครูจะทำยังไงให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาซื้อพวกคุณ ถูกต้องไหมคะ นั่นหมายความว่าครูไม่ขายเองถ้ามีคนติดต่อครูมาถ้าครูอะค่ะ ไปติดตามหรือว่าไปถามคนหรือว่าไปซื้อกับคนที่คุณอะรู้จักหรือเห็นใน Facebook ได้เลยนะคะนอกจากเลี่ยงไม่ได้จริงๆค่ะครูถึงจะบอกว่างั้นก็ทิ้งเบอร์โทรหรือ ID Line ไว้ค่ะ คุณอยู่เขตไหนคุณอยู่จังหวัดอะไรครูก็จะส่งให้ใกล้ที่สุดหรือคุณต้องการ คนแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะครูก็จะงั้นคุณก็ทิ้งเบอร์โทรกับ ID Line ไว้แต่ส่วนใหญ่อะค่ะไม่ค่อยมีใครทิ้งหรอกนะคะเพราะครูไม่ค่อยได้กลับไปดูอีกนะคะครูถึงบอกว่าถ้าใครอยากได้เร็วอยากได้สินค้าอยากซื้อตรงไม่ต้องติดต่อครูมานะคะหมายถึงคนนอกที่อยากจะซื้อสินค้าเพราะติดต่อครูบางที 4-5 วันครูยังไม่ได้อ่านเลยเพราะงานครูเยอะจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเห็นอะไรเป็นเครื่องมืออย่างเช่นคุณมีแม่ทีมไหม คุณมีลูกทีมไหม คนต่างๆเหล่านี้มาเป็นเครื่องมือให้คุณได้นะคะ ครูจะบอกให้ ถ้าวันนี้ค่ะคุณมัวทำงานคนเดียวฉันเก่งฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่คุณนะไม่ใช้สิ่งที่คุณมี ให้มาเป็นเครื่องมือ คุณทำได้ค่ะแต่คุณอาจจะช้าแล้วท้อไปก่อน หรือบางคนนะคะมีลูกทีมก็ไม่ใช้ลูกทีมเป็นเครื่องมือมีแม่ทีมเครื่องมือในที่นี้ไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องมือมาเป็นเครื่องมือให้ฉันซะดีๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเครื่องมือในที่นี้ก็คือเป็นเครื่องมือที่จะมาช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น วันนี้มีแม่ทีมแล้วแม่ทีมก็เช่นเดียวกันเวลาลูกทีมสอบถามอะไรมาคำตอบของคุณควรเป็นคำตอบที่ นุ่มและดีหน่อยนะคะไม่ใช่ลูกทีมถามอะไรไปหาดูสิเขาก็ส่งไว้แล้วนี่หรือ ก็ไปค้นเองได้ไหมตอนนี้ไม่ว่างนะคะกรุณาใช้ภาษาดอกไม้กันนิดนึงนะคะว่าอ๋อลองไปดูในโน้ตนะคะลองไปหาในโน้ตเนาะเพราะว่าในโน้ตเนี่ยมีเยอะแต่ถ้าหาไม่เห็นจริงๆก็ทักพี่มาใหม่นะแบบนี้ค่ะ เราต้องฝึกนะคะ ฝึกให้เป็นนิสัยไม่ใช่เอานิสัยออกมานะคะฝึกทุกอย่างที่ครูบอกให้เป็นนิสัยแม้กระทั่งลูกทีมก็เช่นเดียวกันฝึกที่จะหาความรู้ด้วยตัวเองฝึกที่จะเรียนรู้ฝึกที่จะถามให้มันถูกต้องฝึกที่จะใช้คำถามให้มันงดงามนะคะไม่ใช่ฝึกที่จะใช้พลังอำนาจในสิ่งที่แม่ทีมต้องตอบเรานะแม่ทีมต้องให้ได้ดั่งใจนะเราถามไปทำไมไม่ตอบทันทีลูกทีมอย่าเป็นเช่นนั้นนะคะฝึกค่ะฝึกนะคะถ้าคุณอยากรวยและสำเร็จแบบครูต้องฝึกนะคะคุณดูนะคะจากเจ๊ชอนนะคะเป็นครูวิพรแบบสวยงามฝึกค่ะ ฝึกนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะครูได้ฟังธรรมะบทหนึ่งของพระอาจารย์ววชิระเมธีแล้วครูก็แชร์ไปหน้า Facebook แล้วครูฟัง2รอบแล้วนะคะธรรมะบทนี้ มนุษย์เราอะค่ะต่อให้เก่งแค่ไหนเกิดมาแล้วไม่มีวันที่จะเก่งที่สุดเพียงคนเดียวกูเกิดมาแล้วกูทำเองได้หมดเลยกูเป็นเจ้าของแบรนด์กูทำเองกูผลิตเองกูขายเองกูตอบลูกค้าเองกูทำเอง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 ได้ไหมได้ค่ะตายก่อนใช้เงินค่ะนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคำว่าผู้บริหารหรือคำว่าผู้นำอะค่ะเราจะต้องเก่งในเรื่องของความคิดเก่งในเรื่องของการบริหารจริงๆเก่งในเรื่องของการใช้ใจนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เก่งไปซะทุกเรื่องนะคะเหมือนกันเลยอย่ายกตนข่มผู้อื่นจงให้ผู้อื่นอยู่เหนือเราบ้างก็ได้นะ